ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคลิปนี้จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หน้าของเจ้า ISUZU D-MAX หน้า สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ เจ้าตัว Rough Terrain Mode ที่ผมเคยพูดไปนะแต่ไม่ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสตัวจริงนะคลิปนี้ก็ได้สัมผัสแล้ว มาดูกันซิว่าฟังก์ชันการใช้งานของมันเนี่ยมันจะเจ๋งจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะจะเป็นไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็สักหน่อยนะเห็นเจ้าของช่องโอ้โหร้อนซะเหลือเกินร้อนจริงๆหน้าประเทศไทยแล้วเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชัน นะขออนุญาตเจ้าของรถก็เลยก็แล้วกันนะครับ เอาเจ้าของรถ สักหน่อยไหม จะดูฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆไหม โอเคนะเรานี่รู้มากกว่าเจ้าของรถอีก เอาจริงจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไปศึกษามาจากคลิปคนอื่นเหมือนกันนะ <coughs> แล้วก็ดูข้อมูลนะตั้งแต่สมัยเขาเปิดตัวยี่สิบสี่แล้วหน้านี้มันเปิดตัวตั้งแต่ยี่สิบสี่แล้วนะ แต่ว่าเนี่ยยี่สิบห้าก็จะเพิ่มฟังก์ชัน เยอะแยะมากมาย เอ้ามาดูฟังก์ชันขับสี่ของตัวใหม่ในปีสองพันยี่สิบห้ามีอะไรโดดเด่นกันบ้าง ก็คือฟังก์ชันฟังก์ชันแรกโอ้โหลิ้นเริ่มพันแล้ว ก็คือ สอง เอส สี่ เอส สี่ แอล เหมือนกันเหมือนกับยี่สิบสองของผมเลยนะแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเจ้าตัว Rough Terrain Mode นะ Rough Terrain Mode คืออะไรนะเขาบอกว่าเป็นระบบจัดการล้อ สี่ล้อนะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะคล้ายๆกับ Traction Control Traction Control ก็คือตัวนี้ นะ Traction Control ก็คือตัวนี้นะแต่ว่ามันเป็นการจับอ่อนๆนะเหมาะสำหรับถนนที่ว่าทั่วไป นะถนนเปียกลื่นถนนดำถนนปูนอะไรพวกนี้นะใช้งานแบบ on road เขาเรียกว่าถนนดำบ้านเราถนนดำถนนหลังถนนอะไรประมาณนั้นแหละ นะแต่ Isuzu เนี่ยเขาเจ๋งกว่านั้นนะก็คือ เขาได้คิดค้นระบบ Rough Terrain Mode ขึ้นมาเป็นการใช้ ในทางขรุขระ ออฟโรดอะไรพวกนี้ทางกรวดทางแบบออฟโรดอะนะมันมีมาแล้วในตัว Mu X สองพันยี่สิบเอ็ด นะมี Mu X ตัวแรกๆก็มีมาให้แล้วในตัวนี้นะแต่ว่า D-Max เพิ่งมาใส่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบห้า ก็ยังมียังไม่ตัดออกนะถือว่าโอเคค่อนข้างดีดีเลย นะโอเคเดี๋ยวต้องสตาร์ทเครื่องนะในหัวขึ้นรถเลย
เอาเลยครับ
ขึ้นรถหน่อยนะ
เอาเลย
เดี๋ยวได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน
เอาได้นะ
นะเดี๋ยวให้ในหัว
ที่ยางเดี๋ยวที่ยางมัน
ในหัวเคย เคยใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อไหมครับ
ไม่มี
นี่เสียงเหมือนกันเลย
ไม่มีไม่มี
ขับสี่นี่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะ
ครับผม
เหมือนคนเหมือนผมสมัยก่อนเลย นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาพื้นที่เรียบๆนิดนึง นะเคยไม่ไม่เคยสัมผัสขับสี่เลยใช่ไหม
สัมผัสบ้างนะครับผมปาเจโร่แบบเนี้ยของพ่อแต่ว่า
อ๋อ Super Select Four Wheel Drive อ๋อตัวท็อปเลยใช่ไหมครับปาเจโร่อ่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ปาเจโร่เนี่ยก็
แต่ว่าไม่แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเรื่องแบบนี้
อ๋อไม่ค่อยได้ไม่ได้ใช้งานมากนะ
ใช่ใช่
ปาเจโร่ตัวนั้นตัวไฟที่มันอยู่เป็นชั้นเป็นชั้นข้างๆแก้มใช่ไหม
ครับ
อ๋อตัวใหม่ก็คือฟังก์ชันครบนะมีมีโหมดทรายโหมดอะไรด้วยใช่ไหม
มีกรุ๊ปมีกรุ๊ป
อ่ามีครบตัวนั้นค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะถ้าเป็นมิตซูตัวนั้นนะแต่ตัวตอนเดียวจะไม่มีฟังก์ชันพวกนั้น นะครับขับขับ ขับสี่ความเร็วนะ สี่ เอส เนี่ยก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม ที่เราเคยใช้งานกัน อ่ะเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังนิดนึงนะ โอเค ไม่เข้านะนี่ถ้ากระพริบเนี่ยยังไม่เข้านะเดี๋ยวผมลองฟังก์ชันหน่อยนะในหัวนะ <laughs> ในหัวมันเรื่องมากจริง โอเคนะนี่ก็เข้าแล้วไฟก็นิ่งนะนี่ไฟค่อนข้างที่จะนิ่งแล้ว นะต่อไป ซี แอล เนี่ยก็คือในหัวเคยใช้แล้ว เคยเคยเข้าหรือยังยังใช่ไหม
เคยเข้าตัวนี้ตัวนั้นวันนั้นลองลองลองหมุนดูดิ
เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกัน เอ่อ ซี แอล นะให้ดีก็เหยียบคลัตช์นะแล้วกดเข้าไปปุ๊บ นี่ก็เหมือนเลยนะโอ้ปิดเยอะว่ะ ก็คือเขาจะปิดระบบค่อนข้างเยอะเลยก็จะตัวลื่น traction control เสถียรภาพการทรงตัวแล้วอีกตัวหนึ่งผมไม่รู้อะไรนะ ก็คือปก ปิดหมดเลยหน้า ซี แอล ในตัวใหม่นะแต่ของเราไม่มีก็ไม่ว่ากันนะส่วน diff lock ก็กดตรงนี้หนึ่งครั้ง โอ้ทีเดียวติดเลยอ่ะ นี่ diff lock กดทีเดียวติดเลยนะ โอ้เข้าง่ายกว่าของผมเยอะเลยในวะ
<laughs> เร็วกว่านะ
ของผม diff lock เข้ายากกว่า นะแล้วก็ปัญหาเยอะนะในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ ยี่สิบห้านี่น่าจะหมดแล้วแหละปัญหา diff lock โอเคนะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งความเจ๋งของเจ้า Rough Terrain Mode เนี่ยมันใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลย ก็คือกดเข้าไป นี่อ๋อมันหน้าตาเป็นแบบนี้เอง นะแคปแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ ซี แอล บวก Rough Terrain Mode อืม มันใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะตั้งแต่ สอง เอส สี่ เอส ซี แอล นะครับนี่แล้วก็ ซี แอล Diff Lock ก็ยังใช้ได้ นี่คือความเจ๋งของเจ้า D-Max ที่ผม present ที่ผมพูดถึงไปค่อนข้างที่จะเยอะ
ความเร็วก็เร็วดีนะกดแล้วก็มาปุ๊บ
อืม แล้วก็เครื่องยนต์ใหม่ยูโรห้าเนี่ยจะแรงกว่า ยูโรสี่นิดนึงนะครับ อ๋อ Rough Terrain โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แป๊บนึง ถ้าเราปิด Rough Terrain นะเดี๋ยวเราผมก็ไม่เคยปิดอ๋อมันจะใช้ traction นี่ ตัวส้มๆ ที ซี เอส เนี่ยถ้าเราเปิด Rough Terrain มันก็จะ on traction นะครับแต่ว่าจะจับ traction ให้โหดกว่าอะไรมานั้นนะความเข้าใจผมแล้วกัน นะมันก็ใช้ traction ช่วย traction control นะครับนี่ป้องกันล้อหมุนฟรี คร่าวๆนะเนี่ยก็ประมาณนี้ อืม โอเคคร่าวๆนี่ก็คือวิธีการใช้งานนะ ฟังก์ชันต่างๆใน นี่ มันจะเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นคนใช้ D-Max จะตกใจว่าเฮ้ยทำไมกดแล้วไฟไม่กระพริบ นะอย่าตกใจนะในหัวให้ถอยหลังเดินหน้าเดี๋ยวมันก็จะออกเอง นะมันจะไม่เหมือน Revo ที่เรากดแล้วมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบ นะไม่ออกอีก หรือไม่อ่านี่ออกแล้วนะครับ diff lock เนี่ยก็คือจะใช้ยากนิดนึงนะในหัวรุ่นนี้ มันจะออกยากไม่เหมือนกับ Revo Revo จะออกง่ายมากเลย
อืม
หรือไม่ก็ดับเครื่องก็ได้ อืม แล้วก็ four high ก็เดินหน้านิดนึงปลดถ้าปลดตอนเคลื่อนรถเคลื่อนจะปลดง่ายกว่ารถหยุด
อืมใช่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 
อืม นี่คือฟังก์ชันขับสี่ใน D-Max สองพันยี่สิบห้า ต่อเดียวกับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะเป็นการใช้งานฟังก์ชันขับสี่คร่าวๆในตัวใหม่นะซึ่งเราอยากรู้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ว่าเออมันใช้งานอย่างนี้นี่เองนะการทำงานเป็นแบบนี้ นะส่วน เดี๋ยวเข้าที่ลงกันส่วนการใช้งานหน้างานจริงยังไงเนี่ย ก็ต้อง แล้วแต่ในหัวเขาแหละนะรถเขายังใหม่ นะรถเขายังใหม่มากก็ต้องให้ในหัวเขาเป็นคนโซโล่นะมีโอกาสเดี๋ยวให้เขาโตตามนะถ้ารถติดยังไง นะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นะนี่ก็คือฟังก์ชันการใช้งานระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในเจ้า D-Max สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ อ้างอิงกันได้ น่าแต่สีใหม่สวยนะในหัวนะ สีใหม่เอลบูสโอเปกสวยดี
พอออกแดดก็ไอ้สี
เพิ่มตังค์ไหม
มันจะมันจะซีดกว่านี้มันจะตัดเลยสีจะออกแดด
ถ้าออกแดดจะสีจะอ่อนกว่านี้ครับ ก็
เพิ่มตังแปดพันบาท
แปดพันเลยไม่ใช่เจ็ดพันนะ ประมาณเจ็ดแปดพันประมาณนั้นนะโอเคคลิปนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเจาะลึกของแต่งนะในหัวเตรียมตัวแล้วยัง กี่บาทอะไรรู้ไหม คร่าวๆนะ คร่าวๆนะโอเคเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาดู การตกแต่งรอบคันนะว่าเอ้ย แต่ยางแบบนี้ล้อแบบนี้ใช้งบเท่าไหร่แพงไหมนะแล้วบรรทุกหนักได้จริงหรือเปล่า นะคลิปต่อไปเป็นของตกแต่งรถเอ่อเจ้า D-Max ตอนเดียวกับเคลื่อนสี่ล้อปีสองพันยี่สิบห้านะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า นะคลิปหน้าจะเป็นคลิปตกแต่งนะกดติดตาม ไว้ได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม